เอาพี่เลี้ยงนำเอาขึ้นมาแล้วนะครับมุมแดงครับแสนแสบพลังวิมุตตินะครับชกกัน3ยกนะครับ น้ำเงินเพชรวิหกลูก วิหกน้อยนะครับ ชกกัน3ยกนะครับ นี่คู่นี้น้ำหนัก20 กิโล เอาปีกองเชิญนะครับ เอานักมวยไหว้ครูไปนะครับไหว้ครูเลยนะครับออก คู่5นะ คู่ต่อไปนี้นะครับ คู่ต่อไปนะครับมงคลชัยอบุญช่วยกับสามารถสวารุณีนะครับสิทธิวารุณีนะครับต้องคู่ต่อไปนะครับ ไหว้ครูเสร็จแล้วนะครับ แดงนี่แสนแสบพลังวิมุตตินะครับน้ำเงินเพชรวิหกลูกวิหกน้อยชกกัน3ยก นักชกชาวต่างชาติต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศเช็กโกสโลวาเกียนี่หรือว่า ฮ่องกงนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับนักชกไทยนะครับ ยกที่1ชกกัน3ยกนะครับมุมแดงแสนแสบพลังวิมุตติน้ำเงินเพชรวิหกลูกวิหกน้อยนะครับ3ยกนะครับ
พับพับขาไว้ ก็พับข้างเลย
แล้วก็คู่ต่อไปนะครับมงคลชัยโอบุญช่วยพบกับสามารถสิทธิวารุณีนะครับชกคู่ต่อไปนะครับ ยกที่1ครับชกกัน3ยกนะครับ ตีมา ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมานะครับ เป็นเด็กเยาวชนนะครับไอ้หนูตัวน้อยๆนะครับ ขยับเข้าไปนะครับเตะนะครับ มาเอานะครับดูเดียไปหมดนะครับ เอากรรมการชกนะครับ มาดูน้ำเงินครับลีลาน้ำเงินบ้างเอาเน่ แดงนี่แสนแสบนะครับ น้ำเงินเพชรวิหก3 ยกนะครับ เอาชก เอาเดี๋ยวต่อยซ้ายต่อยฝาเลยนะครับเพชรวิหกเอาโดนฝาโต้ถอยหลังอีกนะครับ เอาครับโดนฝาอีกนะครับเพชรวิหก มา อยู่ในช่วงยกที่หนึ่งอยู่นะครับ เอามา ล้มไปเลยแม่กรรมการ หมดยกครับหมดยกที่หนึ่งครับ คู่ต่อไปนะครับมงคลชัยโอบุญช่วยนะครับพบกับสามารถสิทธิ์วารุณีนะครับเตรียมให้พร้อมคู่ต่อไปนะครับ แล้วจากนั้นเคศักดิ์รังสิตนะครับจะพบกับชนแดนปอปู่เจ้านะครับ แต่ว่าเตรียมให้พร้อม แล้วก็ลิขิตลูกดอนคลังนะครับพบกับเวตาลเกียรติเกียงศักดิ์นะครับเตรียมให้พร้อมนะครับ แล้วก็มีนามวยหญิงนะครับ มีนาแก้วสำริดพบกับเพชรอำนาจเกียรติป้อมเพชรนะครับเตรียมให้พร้อมไปเลยนะครับ
มันต้องเวียงนะ
มวยหญิงนะครับถ้า50 กิโลนี้ชกกัน5 ยกนะครับอีตามกฎหมายใหม่นะครับจากกกท นะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาประชุมกันที่เวทีมวยลุมพินีนะครับมวย50 กิโลชกกัน5 ยกครับมวยหญิงนะครับ กาไปเลี้ยงลง ไหวนิดนะครับไปเลี้ยงลงครับ ชมยกที่2นะครับชกกัน3 ยกนะครับ แดงนี่แสนแสบน้ำเงินเพชรวิหก
ขากว้าง
เดินนะครับมา เพชรวิหกว่าไงบ้างว่ามา ขยับเข้าไปนะครับอ้าวแสนแสบเดินอ้าวเพชรวิหกโต้
บังด้วยบัง ขากว้างอย่ามาเบียงดิ
นะครับมาดันเอาทางด้านเพชรวิหกค่อยๆขึ้นมา เอาใจยังสู้นะครับใจยังสู้ เอาเดินเข้ามาโต้ฝาแสนแสบนะครับ เอาขยับเข้าไปนะครับเพชรวิหกนะครับยกที่2แล้วนะครับ ตอนนี้ต้องกัดฟันสู้มาโดนฝาไปทีครับเพชรวิหกเอายังสู้ขยักหน้า นี่ครับเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าเอา กรรมการรับหูไม่ทันนะครับ กรรมการบอกให้ลุกขึ้นมา การให้ชกนะครับเดิน มาเพชรวิหกบอกว่ามันเข้ามาออกฝาไปทีนึงครับมาอ๋อ ยกนี้ยกที่สองครับยกที่สอง
บังแล้วโต้บังบัง
เพชรวิหคแม่ขยับเอามือจิ้มไปก่อนนะครับการระยะนะครับการระยะแม่ โอ้เรียกว่าสนุกสนานพอนะครับ เดินเข้ามานะครับแสนแสบโดนฝาเพชรวิหคไปทีหนึ่งมา
ยกบัง
อยู่ในช่วงยกที่สองเอาลุกขึ้นมานะครับ แสนแสบเตะฝาไปทีหนึ่งเตะฝาอีกทีหนึ่งเอาเพชรวิหคว่าไงเพชรวิหคเพชรวิหค แม่ ทำได้ผมก็ทำได้นะครับ
เฮ้ย เตะดิ ขวายาวขวายาว
อยู่ในช่วงยกที่สองนี่นะครับเอาเตะนะครับเอาเนี่ย แม่หมดยกหมดยกหมดยกที่สองครับ เรียกว่าอารมณ์ดีด้วยกันนะครับเป็นเด็กยุวชนรุ่นใหม่ ขโมยคู่ต่อไปนะครับมงคลชัยอบุญช่วยนะครับจะพบกับสามารถสวสิทธิวารุณีนะครับทุกคู่ต่อไปนะครับ จากนั้นเคศักดิ์รังสิตจะพบกับชนแดนปอปู่เจ้านะครับเตรียมให้พร้อมไว้เลยนะครับ แล้วก็ลิขิตลูกดอนคลังนะครับจะพบกับ
บังบัง
เวตาลเกียรติเกียงศักดิ์นะครับ
ขวา
แล้วก็มวยหญิงนะครับ
ตีหมุนตีจะไป
มีนาแก้วสำลิดจะพบกับเพชรอำนาจเกียรติป้อมเพชรนะครับมวยหญิงน้ำหนัก50กิโลนะครับชกกัน5ยกนะครับ
ตัวหมุนลูก
จากนั้นชม
มึงยกบังแล้วเตะโต้อย่าไปรับ
น้องมิวนะครับน้องมิวปออรไทยพบกับนาเดียมอเพชรชัยภูมินะครับ
ยกเข่าบังแล้วเตะ
จากนั้นชมเบนซินสาธิตซีดีนะครับพบกับเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นะครับเตรียมไม่พร้อมไปเลยนะครับ
ฟังลูก
ครับมวยคู่นี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ
ตัวบัง
2ยกด้วยกันชกกัน3ยก
วิธีมันมั้ง
ครับพี่เลี้ยงลงครับยกที่3เป็นยกสุดท้ายนะครับเอาพี่เลี้ยงลง ยก สุดท้ายนะครับ แดงนี่แสนแสบน้ำเงินเพชรวิหคเอา อารมณ์ดีด้วยกันทั้งคู่ยกสุดท้ายนะครับ ไปฝาเปิ้ลเลยนะครับแสนแสบ อ๋อ กรรมการนี่ก็เรียกว่า จบภาระนะครับ สถาบันการพละศึกษาสมุทรสาครนะครับ อาจารย์อนุกูลถาวรเก้าเสียบนะครับโดยฝานะครับน้ำเงิน ขยับเข้าไปนะครับขยับเข้าไป แหม อาจารย์รู้จังหวะรับไม่ทันนะครับ ให้ชกต่อนะครับเอาบอกให้ชกแสนแสบเปิดเก็บเดินเอาโดนฝาไปทีหนึ่ง เพชรวีหก เพชรวีหกอารมณ์ยังดีนะครับ เตะนะครับมาอ๋อ เอาล้มกรรมการรับ กรรมการรู้ทันนะครับนักมวยจะต้องล้มในทางนั้นนะครับกรรมการรับไว้สับให้ชกเตะฝาที่หนึ่งเพชรวีหก อ๋อ เอามา อยู่ในช่วงยกที่3ยกสุดท้ายนะครับ เตะขวาเตะขวาเบอร์เลยแสนแสบ
พอแล้ว
ขยับเข้าไปนะครับ เตะขวาทีหนึ่งแหม่เอา
พอแล้วพอแล้วฝีมือ
นี่นะครับ เด็กคนนี้คือผู้ใหญ่บ้านหน้านะครับ
ดีใจดีใจ
เข้าไปนะครับเอาเพชรวิหคเดินนะครับเอาถอย เอาลงดี เอาตีนะครับแหมหักไม่ล้มนะครับเพราะว่า อาจารย์ผู้ชี้ขาดบนทีรู้ทางว่าจะลงล้มตรงนั้นนะครับออกไปรับไปเลยนะครับ เนี่ยมาละกรรมการรู้ทางนะครับ กลับให้ชกนะครับยังไม่หมดเวลานะครับ หมดยกที่สามหมดยกสุดท้ายนะครับนี่เราเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะนะครับรู้อภัยนะครับนี่คือกีฬา ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับ กรรมการรับไปคะแนน มุมแดงครับมุมแดงครับแสนแสบพลังวิมุตตินะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับเมื่อชกกัน3ยก แฟนๆที่อยู่ข้างนอกครับอย่านั่นผ้านะครับอย่านั่นผ้าถ้าจะดูก็ดูข้างในนะครับ